สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สพ BANMOKULนะครับตอนนี้เราอยู่กับศิษย์เก่า BANMOKULนะครับครับผมพี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมผมชื่ออุเทน กลิ่นศรีสุขนะครับหรือว่าสมัยเรียนเพื่อนๆก็จะเรียกว่าโหน่งนะครับก็เข้ามาศึกษาแล้วก็มาเรียนที่นี่ตั้งแต่ประมาณปีสามเก้า
อืม
ตั้งแต่สมัยนั้นยังเป็นหลักสูตรพิมพ์ดีด
โอ้
ซึ่งก่อนหน้านั้นมันจะมีพี่สาวที่เคยมาเรียนหลักสูตรเย็บผ้าก็เป็นญาติๆกัน แล้วพอเราเกิดอุบัติเหตุพี่สาวเข้าไปบอกว่าลองไปฝึกอาชีพ ที่ศูนย์นี้ไหม ถ้าสนใจก็ ให้พ่อกับแม่พี่สาวมาส่งแล้วพามาดู ก็มีโอกาสได้เข้ามา ร่วมเรียนหลักสูตรพิมพ์ดีดตั้งแต่ปีสามเก้า
แล้วตอนนี้คุณพี่ทำอะไรอยู่
หลังจากที่จบจากที่ศูนย์แห่งนี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อที่โรงเรียนมหาไถ่พัทยา ก็ถือว่าที่นี่เนี่ยคือปูพื้นฐานทำให้เราเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ยอมรับสภาพสังคมยอมรับสภาพความเป็นพิการว่า คนที่เขาพิการมาแต่กำเนิดหรือว่าเป็นเคสหนักๆกว่าเราเนี่ยเขาก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ ก็ได้รับโอกาสจากที่นี่เป็นอย่างดีนะครับก็หลังจากนั้น ก็ไปสอนที่มหาไถ่ ก็ไปจบหลักสูตรจากมหาไถ่
หลักสูตรอะไร
เอ่อผมเนี่ยจบหลักสูตรจากมหาไถ่เป็นโปรแกรมเมอร์รุ่นสุดท้าย ก่อนที่มหาไถ่เขาจะเปลี่ยนหลักสูตรครับก็หลังจากที่เราจบการศึกษาจากมหาไถ่ก็มีโอกาส
อืม
ได้เข้าไปทำงาน ที่โรงเรียน อ่ะก็คือตอนแรกก็เป็นตำแหน่งไอทีธรรมดาเนี่ย ก็ศึกษาแล้วก็เรียนต่อจนจบปริญญาตรีก็บรรจุเป็นครูเอกชน ทำงานมาได้ประมาณสิบกว่าปีก็เว้นวรรคช่วงหนึ่ง แล้วปัจจุบันนี้ก็ยังย้อนกลับมาเป็น บุคลากรทางการศึกษา เป็นสังกัดของโรงเรียนเอกชนเหมือนกัน ก็ถือว่าได้รับโอกาสที่ดีมากนะครับที่เราได้มาอยู่จุดจุดนี้ เหมือน เปิดโลกทัศน์ให้เราได้รู้ว่าเออสังคม เขายังต้องการและยังพึ่งพาให้ทีมให้อาศัยคนพิการ
เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับ คนพิการที่สามารถพัฒนาตัวเองมาถึงระดับนี้ได้นะครับ และตอนนี้อยู่ที่โมกุลนะครับรู้สึก ประทับใจอะไรที่โมกุล
จริงๆโมกุลนี่ก็เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองที่อบอุ่นก็มีทั้งบุคลากรผอ.แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ที่นี่ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนญาติแต่ว่าเราได้รับโอกาสที่ดีก็คือเรามีหลักสูตรในการพัฒนาความรู้ ซึ่งเมื่อก่อนถึงแม้จะเป็นหลักสูตรที่ดีแต่ก็เป็นการปูพื้นฐานที่ดีมากทำให้เรามีวันนี้
รู้จักดีๆแล้ว
ใช่
ต่อยอดไปในอนาคตนะครับ
ครับ
แล้วมีอะไรจะฝากถึงพี่ๆน้องๆคนพิการ
ก็สำหรับพี่ๆน้องๆคนพิการที่ยัง คิดว่าตัวเองยังไร้ค่านะครับ ก็ลองลองเข้ามาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ จะได้ปรับตัว แล้วจะได้รู้ว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะอยู่ร่วมกับสังคมคนปกติได้ เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ ทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือและผลักดันให้เรามีโอกาสที่ดี
ครับผม โอเคครับก็ต้องขอบคุณพี่อุเทนนะครับ ที่วันนี้มาให้สิ่งดีๆกับเรานะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ผลิตโดยทีม พี อาร์ ศูนย์ BANMOKUL